นี่มาดูนี่ ได้ส่งในเมืองเขาสักที
Okay.
คันแรก ไปร้อยเอ็ดคันที่สองไปเกาะสมุยนี่คันนี้เดี๋ยวไปลาดกระบังนะได้ส่งในเมืองเขาแล้ว แต่งเรียบๆแต่หรูหรานะครับ สวยๆสีเงินสะท้อนแสงยามเย็น
Come with me and run away. Pack up your bags, 'cause we're going now. Driving all night to the edge of
พี่
ฮะอะไรครับผม
แล้วมีโปรอะไรบ้างอ่ะ
โปรเหรอ
อืม
ตอนนี้ก็ ส่วนลดเอา100,000ไปเลยแล้วกันนะเต็มที่แล้วให้หมดเลยเนี่ยเหลือแต่เสื้อกางเกงอ่ะพอแล้วโอเคนะ
แล้วดอกเบี้ยมีไหมพี่
ดอกเบี้ย เฮ้ยเขาไม่มีกันนะดอกเบี้ยทีเนี้ย ให้ขายให้เลย จะสด ก็ลดแสนถ้าจะผ่อนจะดาว ให้ดอกเบี้ยเอา 0% กันไปเลยแล้วกันเนี่ยยกให้หมดเลยเนี่ยใจกว้างเหมือนมหาสมุทรเลย
Yes.
สอบถามโปรโมชั่นโทรได้เลยนะครับเนี่ยเบอร์ อย่าลืมนะครับโทรมาถามได้